ผู้โดยสารสุดแสบทำคนงงกันทั้งเที่ยวบิน หลังพบมีคนแอบขึ้นเครื่องทั้งที่ไม่มีตั๋ว เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เมื่อได้มีเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า ผู้โดยสารลักลอบขึ้นเครื่องบินของสายการบินเดลต้าแอร์ไลน์ที่บินจากนิวยอร์กไปปารีสโดยที่ไม่มีตั๋ว ก่อนถูกตำรวจจับกุมขณะลงจอดที่จุดหมาย เว็บไซต์ต่างประเทศยังได้เปิดเผยว่าผู้โดยสารหญิงรายหนึ่ง แอบขึ้นเครื่องของสายการบินเดลต้าเที่ยวบิน 264 ออกเดินทางจากท่าอากาศยาน JFK นิวยอร์กและลงจอดที่ท่าอากาศยานชาร์ลเดอโกลของปารีสเมื่อวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน โดยเธอสามารถหลบเลี่ยงการตรวจบัตรโดยสารขึ้นเครื่อง 2 ครั้งทั้งๆที่ไม่มีตั๋วได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยทางตำรวจฝรั่งเศสเข้าควบคุมตัวผู้โดยสารที่ลอบขึ้นเครื่องบินทันที เมื่อเครื่องลงจอดที่สนามบินในฝรั่งเศส จากรายงานของ CNN อ้างข้อมูลจากผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วเครื่องบินและอยู่บนเครื่องบิน